สวัสดีครับทุกคนครับ เรามาอยู่ในคลิปวิดีโอเรื่องของการจัดการผักนะครับอย่างมีคุณภาพนะครับ แน่นอนนะครับว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผักเนี่ยเป็น อาหาร ที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ คือมนุษย์เนี่ยเราจะมัวแต่กินแต่ข้าวแต่เนื้อไม่ได้เนาะ ถ้าเราไม่ได้รับผักหรือผลไม้อย่างเพียงพอนะครับเราแทบจะ ทุโภชนาการคือขาดสารอาหารเลยนะ เพราะว่า ผลไม้เนื้อนะครับแล้วก็ข้าวเนี่ยให้สารอาหารในหมู่หนึ่งนะครับ แต่ผักเขาจะมีสารอาหารอีกหมู่หนึ่งที่พืชอื่นไม่มีเลย เช่น antioxidants หรือสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ วิตามินผักนี่เขาสร้างวิตามินเยอะมากนะครับ A D E K นะครับวิตามิน B complex B1 B2 B3 B4 B5 บลาบลาบลานะ เยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดในผักนะครับ ที่เขาเรียกว่า pigment หรือรงควัตถุนะครับในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าผักเนี่ยมันมีสีสันหลากสีเลยนะครับ สีแดงเนี่ยช่วยบำรุงหัวใจสีเหลืองสีส้มบำรุงสายตานะครับ สีขาวเนี่ยช่วยบำรุงเลือดต่างๆลดไขมันสีเขียวเนี่ยเป็นทั้งไฟเบอร์นะครับเป็นทั้งสารประกอบในโครงสร้างของกระดูกและฟันและเส้นผมด้วยนะครับจะพบแล้วครับว่า ผักเนี่ยเป็นพืชอาหารที่คนจำเป็นจะต้องกินถ้าไม่กินนะครับผมบอกเลยว่าเกิดโรคเกิดภัยเยอะแน่นอน ฉะนั้นครับทีนี้ในเมื่อคนต้องกินครับคนก็จะตระหนักว่าเอ๊ะ เขาจะหาผักที่มีคุณภาพกินได้ยังไง แต่อดีตนะครับเขาไม่ค่อยได้สนใจนะว่าผักจะมีคุณภาพหรือเปล่าเพราะว่า เขาเรียกว่าสุขอนามัยเนี่ยมันยังไม่ดีพอนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยสุขอนามัยในประเทศไทยเนี่ยมันเจริญมากนะครับเพราะงั้นคนก็เริ่มเอาใจใส่นะครับแล้วก็เริ่มที่จะเรียกร้องว่าเออเราอยากกินอาหารที่มันปลอดภัยขึ้นนะ อยากจะกินผักที่มันมีคุณภาพมากขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ผิวแล้วว่าผิวต้องสวยนะครับ ไม่ได้ดูแค่1 2 3 4แล้วว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเขาไปดูอีกที่เรื่องหนึ่งครับว่าเออเราจะกินผักที่มัน สารเคมีน้อยลงได้ไหมนะครับผม ซึ่งโดยข้อเท็จจริงนะครับเรา สามารถผลิตผักที่มีคุณภาพนะครับ แต่ว่าสารเคมีน้อยลงได้นะครับผม อันนี้เป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้จริงแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาคุยกันไปทีละตัวครับในผักนะครับเท่าที่ผมพอจะรวบรวมรายการมาให้ได้นะ ผักหลักๆที่คนไทยกินนะครับแน่นอนว่าคือคะน้าคะน้านี่อยู่ในเมนูอาหารไทยนี่เยอะแยะเลยถูกไหมครับคะน้าหมูกรอบโอ้มันโอชะเหลือเกินนะมันน่าอร่อยนะครับมันน่าอร่อยทีนี้ คะน้าเนี่ยเราเป็นพืชที่เจริญทางลำต้นซะส่วนมากนะครับแล้วก็มีอายุการเก็บเกี่ยวไวนะครับเพราะงั้นคนทำคะน้าเขาจะกังวลมากเรื่องการที่ใบคะน้าเขาจะไม่สวยนะครับไม่ใช่แค่คะน้านะครับกวางตุ้งก็เช่นกันครับ เขากลัวมากเลยว่าใบเขาจะไม่สวยนะครับปลูกไปแล้วเนี่ย ถ้าใบมีหนอนเจาะเยอะๆมีโรคนะครับมีอะไรเข้าไปทำลายมากๆเข้านะครับ มันจะทำให้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาตัดราคาได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นของการผลิตคะน้าหรือกวางตุ้งนะครับเราจะมาคุยกันของการปกป้องใบและการทำให้ใบคะน้าใหญ่นะครับกวางตุ้งใบใหญ่ แล้วก็มีน้ำหนักต่อใบมากนะครับ พอทราบไหมครับว่า น้ำหนักเนี่ยนะครับของพืชเนี่ยมาจาก การรวมกันของธาตุประกอบอยู่2ตัวนั่นก็คือโปรตีนนะครับแล้วก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับ NPK ที่เราใช้ส่วนใหญ่คนทำผักเนี่ยจะวนกันอยู่แค่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับประเด็นตรงนั้นเนี่ยมันเป็นประเด็นรองนะครับผมเป็นประเด็นรองนะครับประเด็นหลักคือเราจะทำยังไงให้พืชเนี่ยสะสมโปรตีนได้มากเพราะโปรตีนนี่คือน้ำหนักแห้งของพืชนะครับเวลาเราเอามาชั่งเราจะได้น้ำหนักแห้ง น้ำหนักแห้งจะเยอะจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณโปรตีนสะสมเยอะหรือน้อย อีกตัวครับคือน้ำหนักสดน้ำหนักสดจะเยอะหรือน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณคาร์โบไฮเดรตจะเยอะหรือน้อย ทีนี้เรามาย้อนกลับว่าเอาละในเมื่อเราต้องใช้โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตในการสร้างน้ำหนักให้ผักเราแล้วเนี่ยเราจะไปหามาจากไหนนะครับ ในเกษตรเราเนี่ยเรามีสารละลายที่เรียกว่ากรด amino acid อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรปัจจุบันนะครับหาไม่ยากแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆบริษัทผลิตกรด amino acid ขึ้นมาเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้นะครับแต่ว่าคนทำผักอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้กันนะ ถ้าได้ใช้กรด amino acid นะครับ หรือปุ๋ยโปรตีนเหล่านี้นะครับจะพบเลยว่าผักเนี่ยจะใหญ่และอวบโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม ในตัวของสินค้าเราจะมีตัวเทอร่าซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตบวกกับกรด amino acid 17 ตัวนะครับ อันนี้แนะนำให้ใช้ครับ ประเด็นที่2ครับ ผักเนี่ยครับถึงจะเจริญไวแค่ไหนก็ตามแต่ครับแต่ว่าก็ยังมี ความจำเป็นจะต้องใช้ธาตุรองและธาตุเสริมในการเจริญเติบโตผักเขียวไหมครับเขียวมากเลยใช่ไหมครับ ลำต้นแข็งไหมครับแข็งมากเลยนะครับ ความเขียวของผักไม่ได้มาจากไนโตรเจนความเขียวของผักมาจากธาตุแมกนีเซียมนะครับ และความแข็งหรือความเจริญทางลำต้นหรือความอวบอิ่มมาจากธาตุแคลเซียมและฟอสเฟตนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เนื่องจากคะน้าและกวางตุ้งเนี่ยหากินด้วยระบบรากแขนงนะครับมันแขนงและฝอยเนี่ยมันจะหากินได้จะค่อนข้างในวงจำกัดนะครับถ้าดินนั้นนะครับหรือผิวหน้าดินนั้นเนี่ย มีสารละลายธาตุอาหารน้อยนะครับก็จะทำให้มันแย่งกันกินนะครับแล้วธาตุอาหารมันจะไม่พอนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตครับว่าเราปลูกผักเนี่ยเราปลูกถี่มากนะครับเราปลูกถี่นะครับซึ่งมันก็ควรปลูกถี่นั่นแหละเพราะว่าเราต้องการทำน้ำหนักต่อไร่ใช่ไหมครับทำน้ำหนักต่อปริมาณ1ไร่นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการปลูกถี่เป็นเรื่องปกติแต่เราจะทำอย่างไร ให้ผักใน1ไร่ของเรานะครับ มีความสม่ำเสมอของการโต ไม่ใช่มีต้นแกรนนะครับไม่ใช่มีต้นที่เสื่อมนะครับไม่ใช่มีต้นที่โตช้านะครับแต่ว่าสามารถเจริญเติบโตได้ เท่าเทียมกันเพียงพอนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับนอกจากปุ๋ยทางดินแล้วเนี่ยเราก็จะหันมาพ่นนะครับ ช่วยเพื่อส่งเสริมให้ผักเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือพวกปุ๋ยอาหารเสริมทางใบต่างๆซึ่งสามารถและมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทีนี้ครับประเด็นของความเขียวนะครับเราใช้เซนติ อีกตัวที่ผมอยากแนะนำคือไคโตซานนะครับไคโตซานจากประเทศญี่ปุ่นเรานะครับ มีความสามารถในการช่วยป้องกันนะครับแมลงนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ใบนะครับมี ผิวมีไขเคลือบใบสังเกตนะครับผักเนี่ยมีไขเคลือบอย่างคะน้านะครับเนี่ยเห็นไหม มีไขเคลือบผิวนะครับซึ่งไอ้นวลหรือไขเคลือบที่เราเรียกกันนะครับมันมีความสำคัญในการป้องกันคะน้านะครับจากโรคและแมลงด้วยนะครับ และสำคัญที่สุดมีความสำคัญในการป้องกันอาการ sunburn หรือใบไหม้ใบแห้งนะครับ ต่อแสงแดดที่มีอุณหภูมิสูงนะครับผมมันจะทำการสะท้อนนะครับความร้อนออกไปแสงแดดออกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับไคโตซานมีหน้าที่ช่วยในการให้พืชกลุ่มที่เขามีนวลมีไข่เนี่ยสามารถสร้างนวลสร้างไข่ได้ในปริมาณ ที่เพียงพอและมากขึ้นนะครับ ทีนี้ครับพืชเนี่ยครับมันมี พืชผักนะครับมันมีอยู่2กลุ่มก็คือกลุ่มทางใบที่เรากินใบใช่ไหมเขาเรียกผักกินใบนะฮะ แล้วก็อีกกลุ่มก็คือผักกินลูกนะครับ ผักกินลูกเนี่ยจะมีอายุค่อนข้างนานกว่านะครับผักกินใบนะครับเพราะว่าเขาเป็นไม้ล้มลุกนะครับ อาจจะอายุนานเป็นปี2ปีเลยทีเดียวนะครับหรือ3ปีได้เลยนะครับในมะเขือนะครับ ฉะนั้นครับการทำมะเขือคราวนี้เรามาพูดเรื่องมะเขือละมะเขือก็มีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมครับ ที่เรากินกันนะ ฉะนั้นเนี่ยครับการทำมะเขือเนี่ยนะครับอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่าแค่ผักใบ การเจริญทางลำต้น เราจะใช้สารอาหารในกลุ่มที่เราบอกมาเมื่อกี้นะครับ ทีนี้การเจริญทางลูกหรือการออกดอกนะครับของผักเนี่ยนะครับมีความสำคัญ โดยปกติแล้วผักนะครับเขาจะออกดอกทั้งปีไม่มีความสม่ำเสมอนะครับ แต่เราจะทำยังไงนะครับให้ต้นแม่ของผักนะครับมีกำลังมากพอที่จะเบ่งลูกให้เรา ตลอดอายุไขของเขานะครับก็คือพูดง่ายๆว่า เราไม่ได้แต่ใช้ประโยชน์จากเขาแต่เราก็ส่งเสริมหรือเราก็ แลกเปลี่ยนเราก็ดูแลเขาอย่างดีนะครับเพื่อที่จะให้เขาสามารถ ให้ลูกให้ผลเราได้ แล้วก็สามารถทำกำไรทำรายได้ให้เราได้ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ย เราจำเป็นจะต้องลงทุนนะครับทำเกษตรต้องลงทุนนะครับ ลงทุนกับผักนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยในการออกดอกครับ ให้ไปดูนะครับว่าพืชที่เราจะออกดอกนะครับผักที่เราจะออกดอกเนี่ย ลำต้นมีความหนา หรือบางแค่ไหน ถ้าลำต้นมีความบางนะครับใช้แค่เทอร่าเพื่อกระตุ้นการออกดอกก็เพียงพอ แต่ถ้าหนาอย่างมะเขือครับลำต้นเขาแข็งเขาอวบนะครับ เราใช้โอเมก้าเข้ามาช่วยด้วยนะครับเพื่อกระตุ้นให้ออกดอกได้ง่ายขึ้น ให้ติดเกสรได้ง่ายขึ้น ส่วนเรื่องของการขยายขนาดไม่ต้องกังวลครับบริษัทเรานะครับทำการขยายขนาดพืชได้ง่ายนิดเดียว นะครับเรามีสารที่ช่วยขยายขนาดพืชก็คือเฟมโตนะครับ ถ้าคุณอยากได้ใหญ่ <coughs> คุณจะได้ใหญ่แน่นอนนะครับฉีดครั้งเดียวเนี่ยเรารู้ผลเลยนะครับผมตัวเฟมโตนะครับเพราะงั้นเนี่ย สำคัญที่สุดของการทำมะเขือคือเรื่องผิวต่างหากนะครับผมเราจะทำยังไงให้ผิวมะเขือเนี่ยสวย ผิวมันไม่ด้าน สังเกตนะครับมะเขือหลายๆตัวนะครับมีผิวที่มันนะครับเหมือนเขามีไขเคลือบผิว ที่บริเวณผลเขาเลยนะครับแต่หลายครั้งหลายคราวครับผิวมันด้านนะครับเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นหนึ่งไม่ ต้นมะเขือไม่สร้างไข่เพราะว่าถูกรบกวนโดยสารละลายที่เป็นเกลือนะครับเช่น ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเคมีละลายน้ำปุ๋ยเคมีสูตรละลายน้ำต่างๆเพราะว่าสารพวกนี้มีความเค็มนะครับ เกลือเนี่ยมันจะไปเซาะนะครับและไม่ส่งเสริมและไปขัดขวางไม่ให้พืชเนี่ยสร้างไขเคลือบผิวหรือนวลเข้าหรือความมันบนผิว ของผลเขาออกมานะครับผมเพราะงั้นผมอยากให้ลดการใช้พวกปุ๋ยกลุ่มเกล็ดลงนะครับปุ๋ยเคมีละลายน้ำลงแล้วมาใช้สารละลายที่ อาหารเสริมที่เป็นรูปสารละลายที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นและส่งเสริมให้พืชสร้างไขเคลือบผิวนะครับเพราะว่ามันส่งผลต่อราคาที่เราจะได้นะครับ และแน่นอนครับส่งผลต่อความน่ากินของผู้บริโภคด้วยนะครับเพราะงั้นอย่าลืมครับไคโตซานและคอนโทรลนะครับเรามีคอนโทรลที่มีวิตามิน B6 นะครับ วิตามิน B6 ช่วยในการสังเคราะห์ B-wax หรือก็คือไขเคลือบผิวนั่นเองนะครับผม ป้องกันผิวแตกผิวลายผิวกระด้างผิวม้านนะครับช่วยได้นะครับ <coughs> พริกเองก็เช่นกันครับแต่ประเด็นของพริกเนี่ยมันอยู่ที่ความดกฮะ แล้วก็อยู่ที่ โรคของพริกนะครับพริกเนี่ย เป็นพืชที่มีโรครุมเร้าเนี่ยค่อนข้างมากนะครับการกำจัดโรคในพริกส่วนใหญ่ใช้สารเคมีกำจัดและสารเคมีที่คนทำผักใช้เนี่ยเป็นสารเคมีที่อยู่ในวงหรือในเกรดเนี่ยเขาเรียกว่าลำดับต้นๆพูดง่ายๆก็คือเกรดมันถูกเกรดมันต่ำนะครับเพราะงั้นเนี่ย ในเมื่อยาเคมีที่เราใช้เป็นลำดับ ชั้นล่างเนี่ยนะครับ มันจะทำให้นะครับกำจัดโรคได้จำกัดนะครับเช่นมันบอกว่ากำจัดเชื้อราตัวนี้แต่ไม่กำจัดตัวนี้ กำจัดเชื้อราได้แต่กำจัดสปอร์เชื้อราไม่ได้นะกำจัดแบคทีเรียได้แค่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้นะถ้าคุณจะกำจัดตัวนี้เพิ่มคุณต้องไปซื้อยาไปอีกตัว มันเป็นยังไงครับ1คือเปลืองครับ2คืองง นะครับงงว่าสรุปแล้วเราต้องใช้ยาอะไรกันแน่นะครับเพราะงั้นเนี่ย โดยข้อเท็จจริงหลักในการกำจัดโรคนะครับเราทำง่ายๆครับ เรามียาอยู่แล้วครับที่สามารถกำจัดโรคได้กว้างขวางนะครับเราใช้เลยครับแบคทีเรียเชื้อราไวรัสโปรโตซัวไวรอยด์นะครับไมโครพลาสมากำจัดได้นะครับเนมาโทดหรือไส้เดือนฝอยหรือพยาธิในดินก็กำจัดได้ครับเพราะงั้น เรามีตัวที่กำจัดโรคที่ ที่เรียกว่า ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ทั้งโรคแทบจะทุกโรคแล้วนะครับ ที่เกิดในพริกนะครับ ในมะเขือในผักนะครับ ก็คือตัวเซต้านะครับ แล้วก็ตัวเฮกโตนะครับ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ต้องไปบวกกันนะครับ มันจะสิ้นเปลืองเปล่าๆนะครับผม ให้ฉีดทุกรอบที่เราบำรุงนะครับ เพราะว่าสารอาหารของเดอะซันเนี่ยเรารวมกันได้เลยนะครับ ไม่ใช่สารเคมี สารออร์แกนิกเนี่ยมันไม่มีพิษนะครับ และมันไม่มีความร้อนของสาร สารทุกตัวเป็นเย็นหมดเลยนะครับ สามารถรวมได้ใน 1 ถังนะครับผม แล้วก็จะลงตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ แต่บางตัวอาจจะมีวิธีเตรียมเฉพาะ เช่นไคโตซานนะครับ จำเป็นจะต้องเอาไปละลายน้ำแยกต่างหาก แล้วค่อยมาเทรวมกับถังใหญ่ก่อนฉีดพ่นนะครับ ทีนี้ครับ ถ้าเราทำให้โรคที่เกิดกับพริกเนี่ยนะครับ ลดการเกิดโรคทางใบไปได้ครับ อย่างเช่นแอนแทรคโนส เช่นโรคกุ้งแห้ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เชื้อคอเลคโทรติคุมอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าทำได้ครับ ผลพริกหรือผิวของพริกจะไม่ถูกกินเลยนะครับ และจะสดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ และต้องมีนะครับ ต้องมีนะ ไขเคลือบผิวที่พริกด้วย อย่าลืมใช้ Control นะครับผมในการป้องกัน ในการสร้างไขเคลือบผิวนะครับ ส่วนเม็ดพริกอยากให้ใหญ่ เม็ดพริกอยากให้ยาว เม็ดพริกอยากจะให้เข้าสีสวย ไม่ยากครับ เป็นเรื่องง่ายนิดเดียว หลักสำคัญของการทำพริกอยู่ที่ การกำจัดโรคต่างหากนะครับผม เพราะงั้นกำจัดโรคให้ได้ครับ เพราะโรคของพริกเนี่ยมันไม่ได้กินแค่ผล มันไม่ได้กินที่ใบครับ มันกินไปที่กิ่งพริก กินไปที่ก้านของพริกเลยนะครับ และกินไปที่ ตรงบริเวณรากและโคนใต้ดินด้วย อย่าลืมนะครับ เบสซอย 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 ใช้ทุกครั้งก่อนปลูกผัก 1 ครั้งต่อ 1 ฤดูกาล ปลูกผักทุกฤดูกาล ใช้เบสซอย พ่นลงอัดผิวหน้าดินก่อนทุกครั้ง แค่ครั้งเดียวต่อ 1 รอบปลูก แล้วคุณจะเห็นความแตกต่าง นะครับ ถั่วฝักยาวครับ หรือพืชตระกูลถั่วนะครับต่างๆนะครับ อย่างเช่นถั่วฝักยาวนะครับเขาจะมีพันธุ์ใช่ไหมครับ พันธุ์ที่เป็นถั่วสั้นกับถั่วยาวนะครับราคาจะต่างกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีความจำเพาะต่อตลาดต่างกัน เพราะงั้นคนปลูกถั่วฝักยาวเขาจะถามตัวเองก่อนเลยว่า เอ๊ะเขาจะควรปลูกถั่วสั้นถั่วยาว หรือควรจะยังไงดีนะครับผม ประเด็นของถั่วฝักยาวเหมือนกับพริกครับ เราไปดูที่โรคและแมลงนะครับผมส่วนใหญ่ถั่วฝักยาวเนี่ยครับ เขาไม่ต้องการถั่วที่มีกระดูกเยอะนะครับ กระดูกก็คือนี่ครับผมขอขยายนะครับ เห็นไหมครับ ด้านขวานะครับ มันจะปูด มันจะปูนนะครับ มันจะปูนปูนปูดปูดนะครับ อันนี้เราเรียกว่ากระดูกนะครับ มันเกิดยังไงครับมันเกิดจากที่ถั่วแก่นั่นเองนะถั่วมันมีอายุเยอะไปหน่อยนะครับมันถั่วฝักยาวเนี่ยเวลาเก็บให้อร่อยมันต้องกินตอนอ่อนๆเนาะ แล้วเวลาพอเราเก็บแก่ไปนะเพราะถั่วฝักยาวมันออกในไร่หนึ่งมันเยอะมากนะครับ แล้วก็มันมีหลายรุ่นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ถั่วอย่างนี้เขาเรียกว่าถั่วที่มันค่อนข้างมีอายุนะครับ อาจจะกรอบหรือว่าแข็งเกินไปนะครับก็อาจจะถูกตำหนิได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายๆครับเราจะเร่งให้ถั่วฝักยาวเก็บ ได้พร้อมกันมากขึ้นได้ยังไงนะครับผม เทอร่าไคโตซานเซนติครับ3ตัวนี้นะครับรวมกันแล้วพ่นนะครับ ช่วยส่งเสริมให้ถั่วฝักยาวนะครับ เขียว แล้วก็เจริญเติบโตได้มากถ้าคุณต้องการถั่วฝักยาวชนิดยาวโอ้รับรองยาวนะครับได้น้ำหนักแน่นอนนะครับถ้าสั้น นะครับสั้นถ้าเป็นถั่วสั้น คุณจะได้น้ำหนักและคุณจะได้ความอวบนะครับอวบไม่ใช่กระดูกนะ คำว่าอวบนี่คือ ถ้าถั่วเป็นเส้นตรงเนี่ยคือมันจะอวบทั้งเส้นเลยนะ น้ำหนักก็จะเยอะขึ้นครับแต่ถ้าเป็นกระดูกนี่คือมันจะปูนมันจะปูดเป็นจุดๆเนาะ นะครับถั่วฝักยาวแล้วก็ตรงผิวนะครับ ผิวรับรองสวยแน่นะครับ ถั่วฝักยาวปลูกไม่ยากครับ ปลูกไม่ยากนะครับ ทำง่ายกำจัดแมลงเท่านั้นแหละนะครับส่วนใหญ่เป็นหนอนเนาะ อย่าลืมนะครับคอนโทรลนะครับช่วยในการคุมหนอนนะครับแล้วก็คุมพวกแมลงหวีขาวนะครับที่จะมาอยู่ในบริเวณที่ปลูกถั่วฝักยาวหรือมะเขือเนี่ยนะครับ กะหล่ำครับ <coughs> กะหล่ำเป็นพืชที่โอ้คนไทยกินนะนิยมกินสูงมากเลยนะครับแล้วกะหล่ำเนี่ยแน่นอนนะครับทุกคนที่อยู่ในเขต ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างนะครับเพชรบูรณ์สุโขทัยอุตรดิตถ์ นะครับพิษณุโลกเนี่ยรู้กันดีนะครับ ว่ากะหล่ำเนี่ยฉีดยาเยอะมากโดยเฉพาะยาเคมี คนปลูกไม่อยากกินนะครับ คนกินไม่ได้ปลูกคนปลูกไม่ได้กินนะครับเพราะคนปลูกขายหมดเลยนะครับเพราะว่าไม่เอารู้ตัวเองนะมันมียาเยอะนะครับ กะหล่ำนะครับหนึ่งต้องการน้ำหนักที่หัวใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราย้อนกลับไปนะครับเรื่องของกวางตุ้งและคะน้าน้ำหนักมาจากไหนครับน้ำหนักแห้งน้ำหนักสดน้ำหนักแห้งมาจากโปรตีนน้ำหนักสดมาจากคาร์โบไฮเดรตเพราะงั้นถ้า เราแทนที่เราจะฉีดสารละลายในรูปเกลือที่เป็นปุ๋ยเกล็ดหรือว่าปุ๋ยเคมีละลายน้ำที่มีความเค็มนะครับเราตัดออกได้ไหมนะครับเราตัดออกได้ไหม เรามาใช้สารละลายที่เป็นโปรตีน อย่างสูงนะครับและเป็นคาร์โบไฮเดรตเช่นเทอร่าเนี่ยนะครับ จะช่วยส่งเสริมให้ใบ คะน้าครับและใบกะหล่ำเนี่ยใหญ่นะครับใบใหญ่ดียังไงครับ มันเป็นห่อถูกไหมครับมันจะช่วยป้องกันหัว ให้ลดการคายน้ำนะครับให้ลดการคายน้ำ ช่วยป้องกันโรค sunburn ใบไหม้ ใบแห้งไข่แห้งนะครับไข่เคลือบผิวไม่มีได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ฉีดพ่นเป็นประจำทุก 7 วันนะครับ เพราะว่าผักเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่เร็วมากนะครับ เร็วมาก เผลอแป๊บเดียวนะครับ อาจจะเสียหายแล้วนะครับ หรือเผลอแป๊บเดียวนะครับ ถ้าเราดูแลดีมันดีเลยนะครับ มันจะโตไวปูดปาดเลยนะครับ และสามารถเก็บเกี่ยวได้ก่อน ไอการเก็บเกี่ยวได้ก่อนหรือหลังเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะครับ แต่เกษตรกรบางคนเขาซีเรียสเพราะว่าเขาจะทำรอบฤดูใช่ไหมครับ ให้มันสามารถทำได้ไว เพราะว่าเขาจะแข่งกับฤดูแล้งครับ ถ้าน้ำแล้งน้ำแห้งเนี่ยนะครับ หรือเข้าฤดูแล้งนานๆเนี่ย1ปริมาณน้ำน้อยลง 2 ปริมาณแดดเยอะขึ้น 3 อุณหภูมิที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะร้อนขึ้นนะครับ พออุณหภูมิร้อนขึ้นความชื้นหาย แล้วก็จะมีแต่ความแห้งเข้ามา การผลิตผักจะยิ่งยากนะครับ เพราะงั้นเขาเลยทำรอบนะครับ เรากำลังจะเข้าฤดูแล้งนะในตอนที่อัดวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมอีกตัวครับไคโตซานช่วยในการทำให้พืชนะครับชะอุ่ม มันจะอวบ พออวบเนี่ยมันจะอมน้ำอมความชื้นและสำคัญที่สุดในการทำผักใบนะครับ คุณจำเป็นจะต้องนะครับ เอื้อให้ผักใบนะครับ ลดการคายน้ำให้ได้มากที่สุด เพราะมันจะลดอัตราการเหี่ยวครับ พอผักใบเหี่ยวน้อย ก็คือจะอุ้มน้ำไว้นะครับ ลดการคายน้ำมันจะอวบน้ำหนักจะไม่หายนะครับผมอันนี้ประเด็นสำคัญเลยนะครับในการทำผักใบจำไว้ครับเทอร่า จับคู่เซนติ จับคู่ไคโตซานของบริษัท TheSunFarm นะครับ เราทำมาแล้วนะครับพี่น้องคนใดนะครับที่ยังไม่เคยนะครับ อยากจะรู้นะครับ ไปที่เพชรบูรณ์ได้ครับ เรามีคนปลูกกระหล่ำนะครับ ที่เป็นลูกค้าเราอยู่ที่เขาค้อภูทับเบิกนะครับ ค่อนข้างมากนะครับผมลองไปดูงานที่นู่นได้ครับอ่ะอันนี้ฟักทองใช่ไหมครับ ฟักทองครับผม ก็ไม่ใช่พืชที่ปลูกยากอะไรนะครับ เป็นพืชที่ปลูกง่าย ประเด็นสำคัญฟักทองอยู่อย่างเดียวครับ โตมาแล้วไม่ติดลูก โตมาแล้วไม่ติดลูก เพราะหนึ่งนะครับ ดอกของฟักทองเนี่ยมันมีการบานเนี่ยในช่วงเวลาจำกัด เช่น 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนะครับ แค่นั้นเอง แล้วพอโดนแดดจัดๆช่อดอก ช่อเกสรตัวเมียหรือตัวผู้จะเหี่ยวนะครับ เหี่ยวไวนะครับ ตายไวนะครับ การทำฟักทองนะครับ ควรจะปลอดจากยาฆ่าแมลงก่อนที่ดอกจะบานนะครับ 7-10 วันเลยนะครับ จะพบนะครับว่ามันนานมากนะครับ <coughs> เพราะอะไรครับ เพราะถ้าคุณพ่นยาฆ่าแมลงตลอดเวลา แมลงผสมเกสรจะไม่เข้า ถูกไหมครับ จะไม่เข้าไปผสมเกสรในฟักทอง เพราะมีแต่ยาพิษ มันกินมันก็ตาย มันกินดอก มันผสมเกสร มันโดนยา มันก็น็อกแล้วตายแล้วนะครับ มันก็ไม่เข้าไปกินครับ มันก็มีกลไกในการเตือนและระวังภัยให้กับหมู่กับฝูงของมันนะครับ เช่นผึ้งต่อชันโรงตัวผีเสื้ออย่างเงี้ยนะครับ แมลงเต่าทองไม่ใช่เต่าแตงนะ เต่าทองตัวที่เป็นสีแดง แล้วก็มีสีดำนะ แต่ถ้าเป็นเต่าแตงนี่คือสีส้มใช่ไหมครับ ที่มันเป็นศัตรูพืชนะครับ แต่เต่าทองไม่ใช่นะครับผมโอเค ทีนี้ โดยปกติฟักทองเนี่ยครับมนุษย์จะเข้าไปผสมเกสรเองนะครับ แต่ว่ามันเยอะมากครับยิ่งเราปลูกฟักทองหลายๆไร่เนี่ยเราจะพบว่าโอ้โห เวลาบานมันไม่เท่ากันนะครับสมมุติคุณปลูกหลายๆไร่สมมุติคุณปลูก5ไร่แล้วปลูกพร้อมกันผมบอกเลยงานงอก งานงอกเพราะคุณต้องผสมเกสรให้ทันแล้วคุณต้องจ้างระดมคนมาช่วยผสมเกสรในเช้าวันนั้นน่ะ ทำงานกัน 4-5 ชั่วโมงต้องให้จบภายในวันเดียว เพราะงั้นหลักสำคัญการปลูกฟักทองอีกอย่างครับคือการปลูกเหลื่อมวัน เช่นคุณลงพื้นที่1งานวันนี้พรุ่งนี้อีก1งานพรุ่งนี้อีก1งานพรุ่งนี้อีก1งาน10วันก็ได้10งานครับ20วันก็ได้20งานคุณไม่ต้องลงพร้อมกันนะเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะทำงานไม่ทันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณลงทีละงานหรือ2งานนะครับถ้าคุณมีกำลังพอนะครับ คุณจะปลูกฟักทองได้มีคุณภาพมากกว่าแล้วการเก็บฟักทองจะ สามารถทยอยเก็บได้ทำรอบทำรุ่นได้ง่ายกว่านะครับลดความเสียหายนะครับเห็นไหมครับว่าการลดความเสียหายหลายครั้งไม่จำเป็นต้องใช้ยาไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยครับ แค่ปฏิทินการผลิตเราทำงานง่ายขึ้น ก็ลดค่าใช้จ่ายได้ง่ายแล้วครับ ทีนี้ครับถ้าถามว่าอ้าวแล้วถ้าเอาดอกฟักทองไม่ทันล่ะทำยังไง คุณก็จำเป็นจะต้อง ยังไงครับลดนะครับหรือปลอดเลยไม่ฉีดเลยนะก่อนที่ดอกฟักทองจะบานนะครับหรือดอกฟักทองมันอูมแล้วนะก่อนจะบาน นับถอยหลังไปอีก 7-10 วันนะครับปลอดยาฆ่าแมลงนะครับ และนะครับถ้าให้ง่ายนะครับเรามีตัวที่ช่วยผสมเกสรนะครับ ไม่ใช่สิไม่ใช่ผสมเกสรแต่เป็นตัวที่ช่วยในการเชิญหรือเรียกนะครับหรือล่อนะครับแมลงผสมเกสรให้มาผสมเกสรที่ช่อดอก เพราะมันมีกลิ่นหอมนะครับก็คือตัวเฟมโต้นะครับ ให้พ่นช่วงดอกบานก็ได้ครับหรือพ่นล่อไว้เลยก่อนที่ดอกจะบานก็ได้ครับให้ตัวสารละลายเนี่ย ไปคลุมไปครอบอยู่ที่บริเวณผิวบริเวณดอกนะครับเพื่อล่อให้เขาเข้ามาครับ แมลงได้กลิ่นภายในวันนี้มันก็จะรู้แล้วเฮ้ย ที่แปลงนี้มันมีอะไรดีๆไว้ ก็จะบินมาสำรวจแล้วถ้าพบว่าดอกบานแล้วเนี่ยเขาก็จะผสมเกสรเลยครับผม นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งในกลวิธีการทำฟักทอง ฟักทองอยากจะให้ใหญ่หรือจะทำน้ำหนักฟักทองไม่ต้องกลัวครับทำได้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าฟักทองเนี่ยยังไงยังไงก็ใหญ่นะครับผม แล้วโรคก็ไม่ใช่ยากนะครับประเด็นสำคัญสุดท้ายนะครับ ดินอย่าลืมนะครับปรับปรุงดินอย่างสม่ำเสมอ ปรับปรุงดินอย่างสม่ำเสมอเบสซอยทุกต้นฤดูปลูกเบสซอยทุกต้นฤดูปลูกนะครับ อย่าลืมฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเพื่อให้โรคไม่ขังอยู่ใน พื้นที่แปลงเพาะปลูกผักนานๆนะครับตัดวงจรโรคด้วยนะครับเป็นการตัดวงจรโรคเท่ากับเป็นการตัดวงจรแมลงไปในตัวเพราะว่ามันส่งเสริมกัน ถ้าโรคเยอะแมลงก็เยอะนะครับถ้าโรคน้อยแมลงก็น้อยแมลงก็ไม่เข้านะครับเพราะว่าถ้าโรคเยอะพืชที่ปลูกไปจะอ่อนแอแมลงก็เข้าทำลายพืชต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นนกลไกของมัน กำจัดโรคให้ได้แมลงก็จะน้อยลงเพราะพืชแข็งแรงแมลงก็จะโจมตียากนะครับ อย่าลืมนะครับ วิธีง่ายๆครับ ปรับปรุงคุณภาพดินนะครับอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้ดินคุณเค็ม อย่าให้ดินคุณเปรี้ยว พยายามทำให้ดิน pH เป็นกลางนะครับ แล้วคุณจะ ปลูกผักได้อย่างมีความสุข ลดสารเคมีร่างกายปลอดภัยนะครับ คนกินก็ปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ